อยู่แล้ว อือหือนี่ครับ นั่นนะ มานะ นกแสก มามา ปลาช่อนไซส์ที่สวยนะครับนกแสกนะ อึ๊บนี่ นะดู อมมิดสิครับกัดไล่กัดอย่างนี้ นะ นี่ยางรุ่นนกแสกนะครับนะ โอ้ อมมิดอีกแล้ว นะ ดู โดนเข้าไปนะครับสองเบ็ดเลยนะสบายสบายฝากผลงานด้วยนะครับกบยางรุ่นนกแสกนะครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งเลย